แน่นอนกลับมาสู่ช่วงนี้นะท่านผู้ชมครับช่วงที่ทุกท่านเนี่ย คงลุ้นไป เหมือนกับผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่พี่คิดเนี่ยจะลงไม้ลงมือนะครับ
ครับ อืม
ประดิษฐ์นะครับแล้วก็สรรสร้างเมนูใหม่ให้เรารับประทานกันถูกต้องไหมพี่คิดครับ
ใช่แล้วครับผม ก็วันนี้เนี่ยขอบคุณพี่เลนะที่พามาเดินนะครับที่ตลาดเอ่อคลองสวนนะครับผม
ไม่เป็นไรครับพี่ ครับผม
ก็ได้ไปทั้งสองจังหวัดพร้อมๆกันนะฮะสระบุรีเอ่ย
อือหือข้ามไปนิดเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ เอ้ยไม่ใช่ฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการเออ
สมุทรปราการคุณจะไปสระบุรีนู่นเลยไว้เทปหน้าเดี๋ยวผมพาไป
ผมเปล่าผมกำลังคิดคิดอะไรอยู่ไม่รู้ออกวันเสาร์ที่นี้ผมต้องไปเขาใหญ่
อ๋อคุณต้องไปถ่ายนี่ใช่ป่ะ
เออ ใช่อีกรายการหนึ่งไม่เป็นไร
โอ้หนังใหม่ ครับผม
นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เลนะฮะที่พาผมมาตลาด คลองสวนนะครับ ได้มาสองจังหวัดพร้อมๆกันเลยนะฮะสมุทรปราการแล้วก็ฉะเชิงเทรา
จังหวัดอะไรบ้างครับพี่ ไม่ใช่สระบุรีไม่ได้ไปไกลไกลถึงนู่น
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แบท
แล้ววันนี้ก็ได้ข้าวเม่ามานะครับ ผมเป็นของโบราณโบราณนะที่คนไทยก็เอาไปทำขนมกัน
อือฮึ
แล้วก็เข้ากับนี่ช่วงเทศกาลเนี่ยเขาเรียก
ไม่แต่ว่าผมยังสงสัยอยู่นะครับเพราะว่าผมพา
เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย
ผมพาพี่คิดเนี่ยไปลองรับประทานหลายสิ่งหลายอย่างส่วนมากก็จะเป็นของคาวทั้งหมดเลย
อืม ครับใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อ่าหอยจ้อ
อ่ะหอยจ้อเอ่ย
นะฮะหรือแล้วก็มีอะไรที่กินอีกไปเยอะมากทั้งก๋วย
เดี๋ยวมันได้แรงบันดาลใจมาแล้วมันกลายเป็นแบบของหวานเดาว่าน่าจะเป็นของหวานนะ
ครับ ก็ ใช่ทำของหวานครับเพราะว่าที่นี่มันมีของคาวแบบอร่อยๆเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าขนมเนี่ยก็จะมีแบบว่าของโบราณโบราณเยอะด้วยเหมือนกัน
อ่ะ อือฮึ
แต่ว่าในช่วงปีใหม่ช่วงนี้กับยุคนี้แล้วผมก็เลยคิดว่าเราเอาของโบราณโบราณดีๆแบบมีคุณภาพ
นั่นก็คือข้าวเม่าแมน
นะแบบบ้านเราอย่างนี้นะครับผมคือของแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
มาผสมกับขนมแบบ สมัยใหม่
อืม
นะที่ทำง่ายใครๆก็ทำได้ที่บ้านซึ่งเป็นการแปรรูปขนมนะครับผมซึ่งเหมาะมากสำหรับกับช่วงเทศกาลแบบนี้เพราะว่าอ่านข่าวเขาคงไม่เน้นนะนะช่วงแบบว่าปีใหม่ช่วงเที่ยวเด็กๆก็คงแบบว่า
ครับผม ซัดกันเต็ม
ซัดขนมกันเต็มๆนะฮะช่วงนี้ปิดเทอมด้วยอะไรด้วย
แสดงว่า เมนูนี้เนี่ยทานกันได้ทั้งครอบครัวใช่ไหมพี่
อ้าว ทานได้ทั้งครอบครัวเด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้
เริ่มกันเลยไหมพี่
ได้เลยครับผมพี่เลครับก่อนอื่นเอ่อใช้นี่ครับพี่เลครับกระทะเคลือบลื่นครับอืม
ตั้งเตา คุณหลังๆนี่ผมสังเกตแล้วว่าคุณใช้กระทะเคลือบผิวลื่นตลอดเลยไม่ว่าคุณจะแบบว่าเอาไปอุ่นเอาไปนึ่งเอาไปต้มเอาไปผัด
อืม
<laughs> อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
คุณก็ใช้กระทะเคลือบผิวลื่นตลอด
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วในกระทะเคลือบผิวลื่นนะครับก็อย่างที่รู้ที่เราใช้กันประจำใช่ไหมพี่เล
จะเอาเหรอ
เขามี <laughs> ไม่ใช่เขามีคุณสมบัติที่ดีเพราะว่าเขากระจายความร้อนได้
อืม
ได้เร็วนะฮะแล้วก็ได้ทั่วนะครับแล้วเวลาผัดอาหารทำอาหารเนี่ยก็ไม่มีการติดกระทะด้วย
อืม
สุกเท่าเท่ากันนะฮะสุกทั่วนะครับอาหารไม่ใช่แบบว่าสุกดิบเป็นจุดๆนะแล้วยิ่งสำคัญเวลาที่พี่เลเอาไปล้างเนี่ย
ครับผม
มันก็ง่ายด้วยจริงไหม
เออ
เป็นมิตรต่อคนล้าง
ใช่
นะครับ
คือวันวันนี้ผมต้องล้างอีกใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่แต่ตอนนี้พี่เลผมต้องการพี่เลมาคั่วข้าวเม่าได้ไหมฮะ
คั่วข้าวเม่า
เขาใช่ก็คือก็คือแบบว่าต้องไปเรื่อยๆนะอย่างนี้นะ
ข้าวเม่า อืม
อย่าหยุดนะพี่เลนะ
ครับผม
อ่ะพอประมาณอ่ะอีกอีกพอละอืม
น่าจะหมดแล้วนะพี่
โอเคเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อยเอาไปฝากแม่
ได้เลยครับพี่ใส่ถุงพลาสติกไว้เลยคุณพรรออยู่
ครับผม นะอ่า อืมโอเคผมว่าได้แล้ว
อ่าโอเคมาพักไว้ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับอ่าไฟไม่ต้องปิดครับพี่เลยครับต่อไปเรามีมัชเมลโล่ซึ่งเป็นแบบว่าช่วงวันหยุดเนี่ยผมชอบเก็บไว้ที่บ้านซื้อเก็บไว้เพราะว่าเอาไปปิ้งก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้กินเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็จะเอา
อือฮึ มาร์ชเมลโล่ของเรานะครับ
ในกระทะเป็น double boil ดีกว่าให้เขาละลาย
double boil นี่คืออะไรครับคือไปต้มต้มสอง
การที่แบบว่ามันไปต้ม ใช่ใช่การที่แบบว่าไปละลายโดยการที่เอาไปอังน้ำผมมีเป็น
สองที
dark chocolate นะฮะ semi dark นะครับ
อือฮึ
นะฮะอ่ะไป
จิ๋วๆอย่างนี้ก็ได้
อ่ะ โอ้โหต้องบอกว่าเหนียว
เหนียวสุดๆ
น่าจะโอเคแล้วครับผม อ่าเพียงเท่านี้ครับอ่ะ ใช่แล้วก็สามารถแต่งให้มันเขาเรียกอะไร ออกแบบแตวแตกนิดนึงได้ครับผม
อ่าเพิ่มสีสัน
อ่าเป็นแบบว่าเป็นปาร์ตี้เป็นปาร์ตี้ให้มันดูสนุกสนานได้ปั๊บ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 
target group เรานะครับแม่ๆทั้งหลาย
อ่า ใช่ครับผมอ่า
ก็ทำให้ลูกรับประทานได้นะครับ
เขา เขามาอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะอย่างนี้
เฮ้ยจริงๆแล้ว target group เราน่าจะเป็นคุณยายแล้วอะนี่เอาช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปอีกไม่ต้องหรอกนะ
มัชเมลโล่สิครับคุณปั๊บ
นี่นี่
ปั๊บ
อันนี้เป็นช่อง freeze ป่ะนี่ไง
ไหน
เราไม่มีตู้เย็นใช่ไหม
อ่าแล้วก็ไปใส่ในอังนะ
ออก ออกนอกสถานที่อย่างงี้
เดี๋ยวให้เป็น fruit shot ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแช่เดี๋ยวเราค่อยมากินกัน
ได้เลยครับพี่พูดจัดเลยครับ
ดีไหมฮะอ่า มาพี่เล เริ่มแล้ว
คือเมื่อเมื่อกี้นี่เราชิมกันในตลาดเนี่ยมัน
ไม่ใช่เราทำในตลาดแต่ว่าด้วยความที่เราก็นะก็ต้องปล่อยให้พวกพี่ๆเขานะเก็บลงเก็บร้านกันไงเพราะมันต้องใช้เวลาเซ็ตตัวพอสมควร
อือฮึ set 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 ตัวหมายหมายถึงพี่ๆเขาเซ็ตของ
เราก็เลยย้ายออกมา ไม่ใช่ให้ให้ปล่อยให้เขาเก็บร้านแล้วต้องปล่อยให้เจ้าขนมของเราเนี่ยเซ็ตตัวพอสมควร
อ๋อเราก็ออกมาข้างนอกแล้วมาชิมกันนะ
อ่าถูกต้องใช่
แล้วก็
นี่แหละครับ
แดดโพเพอย่างเงี้ยนะผมว่าเหมาะมากนะครับกับ
yeah อ่าฮะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับของหวาน
อ่า ครับผม
ของที่พี่คิดทำไปนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่ามันจะเป็นแบบว่า candy เลย
สวยงามมากๆ
ใช่ต้องบอกว่าเป็นช็อกโกแลตนะครับผมกินเร็วชิมเร็วชิมเร็วชิมเร็ว นะฮะ อืม
แต่พูดถึงนะเออเนี่ยเหมาะมากนะช่วงนี้แบบว่า
อืม อืม
ช่วงแบบวันครอบครัวอะไรเงี้ยช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยวันที่สิบสองด้วย
อืม ครับ
ก็เหมาะมากนะฮะที่คุณแม่หรือว่าคุณพ่อจะทำให้
อืม
น้องๆหนูๆรับประทานได้
แล้วชั้นบนเราก็เอามัชเมลโล่ไปละลายกับช็อกโกแลตแล้วเคลือบอีกที
ครับผม
หรือ ถ้าไม่ชอบช็อกโกแลตมาก ก็ข้างล่างมัชเมลโล่อย่างที่ทำแล้วข้างบนเนี่ยค่อยเอาช็อกโกแลตเคลือบมัชเมลโล่เลยก็ได้ไม่ต้องมีไส้ตรงกลางก็โอเค
ก็สุดแท้แต่
กินเลยครับ
แล้วแต่จะคิด
โอเคมากแล้วข้าวเม่าก็โอเคกรอบเชียวมันให้ไส้กรอบด้วย
ถ้า เออผมลืมไปเมื่อกี้จะถามว่าเอ๊ะอะไรมันอยู่ข้างบนมันกรอบๆอ๋อที่ผม
อืม อืม มันคือตัวข้าวเม่านั่นเอง
อืมเยี่ยมมากนะก็ผสมผสานนะสุดยอดจริงๆนะคุณคิดได้ยังไงเนี่ย
ใช่เหรอ อืม
สุดยอด
คิดได้ไง
มีคุณพี่คนเดียวเนี่ย
ไม่คิดเลยมั่วเอา
แต่ถ้ามั่วแล้วออกมาอย่างนี้นะโอ้โหพี่คิดคารวะเลยครับพี่
อืม ได้ครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับผม
และแน่นอนที่สุดครับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามชมรายการเรามาตลอดไว้พบกันใหม่นะครับผมวันอาทิตย์หน้าเที่ยงตรงช่อง สาม เอช ดี กับครัวคริตจานหลักวันนี้ขอไปกินขนมก่อนนะครับ
ลาแล้วครับเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปตลาดไหมอ่า
ฮัลโหล
ตอนนี้วุ้นเส้นก็โทรมานะครับ
ขอเอ่อ
พี่
ใช่ฮะ
ขอ
เลเขาพามาเที่ยว
ยังไงขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ ฝากสวัสดีด้วย
ตัวจริงสวย
<laughs> อะไรครับอะไรนะ
สวยมากครับ
ใช่ใช่
ครั้งแรกใช่ไหมพี่
ดูประจำรายการของคุณคริสตอนเช้า
ดูรู้เรื่องไหมครับ
โอ้ไม่ค่อยน่ากินอะไร
อ้าวตายละ
พูดเล่นครับพูดเล่น
ขอบคุณครับ
ของพี่โมอีกเยอะเลยครับ
โอ้ย
Slow but
ไม่ผมก็แกล้งทำให้เป็นแบบนั้นแหละพี่เอาเข้าจริงๆให้ผมเท่านี่ทำเป็นหกลูกได้เลยพี่พี่ขายทำไมลูกใหญ่พี่ก็ทำให้เป็นลูกเล็กกินพอดีคำ
ใช่ใช่ อ่า ครับผม
อ่าแต่พี่เขาก็
น่า
โอเค
ให้กำไรคืนสู่ลูกค้า
สวยครับสวยอันนี้สวยเลยครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปตลาดอีกไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ตลาดวายแล้ว
เอาเหรอ
ได้
เดี๋ยวค่อยกลับไปเที่ยวเล่นนะ
อืมไว้ไปไว้หลัง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ได้เลยพี่
ท่านผู้ชมลองไปดู
โอ้โห perfect ครับ
เทปนี้มันคล้ายๆกับเทปอีกเทปนึงปะ